สวัสดีทุกคนคลิปนี้สำคัญมาก เพราะว่าเป็นสิทธิที่หลายครอบครัวไม่รู้ แล้วเงินเนี่ยมันก็หายไปเฉยๆนะ มานับไม่ถ้วนแล้วด้วย ซึ่งวันนี้เราจะพูดกันเรื่องเงินช่วยทำศพ สามพัน บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกัน เป็นเงินช่วยนะจากภาครัฐ เพื่อช่วยจัดงานพิธีทางศาสนาของผู้สูงอายุ พูดกันตรงๆนะ เวลาเศร้าเวลาท้อๆเนี่ย เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็ยังไม่หายไป เงิน สามพัน บาทนี้ช่วยได้จริง แต่ก็อย่าปล่อยให้สิทธิ์มันหายไปนะ กดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลย เผื่อญาติหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยต้องใช้ นี่คือสิทธิ์จากกระทรวงการพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.เป็นเงินช่วยเหลือค่าทำศพตามประเพณีสำหรับผู้สูงอายุผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สามพัน บาทต่อราย ฟังดูไม่เยอะนะ แต่ว่าตอนทำศพจริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายทุกบาทมันก็มีความหมาย ผู้เสียชีวิตจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทย เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่ข้าราชการบำนาญสำคัญมากเลยว่าผู้รับสิทธิ์เนี่ยที่ไม่ใช่ผู้ตายนะ หรือว่าผู้ยื่นเนี่ยก็คือญาติหรือผู้จัดการศพนั่นเอง ถ้าคนในครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บอกคนในบ้านไว้เลยนะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะ เตรียมไว้ให้ครบจะได้ไม่เสียเวลา ใบมรณบัตรของผู้เสียชีวิต บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้เสียชีวิต บัตรประชาชนของผู้ยื่นเรื่องนะ อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้อง ซึ่งก็ถ่ายเอกสารเก็บไว้ก่อนทุกใบนะ เดี๋ยวจะหายตอนวิ่งเรื่อง แล้วสถานที่ที่ยื่นคำขอเนี่ยก็แตกต่างกันตามพื้นที่นะ อย่างต่างจังหวัดเนี่ยก็ไปได้ที่พมจ.จังหวัด ที่ว่าการอำเภอเทศบาลหรือว่าอบต.ส่วนกรุงเทพก็ที่สำนักงานเขตนะ เข้าไปถามที่เคาน์เตอร์สวัสดิการสังคมได้เลย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขารู้เรื่อง ระยะเวลาแล้วก็ขั้นตอนการจ่ายเงินเนี่ยคุณจะต้องยื่นเอกสารนะ ภายใน หก เดือนหลังจากเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบข้อมูลผ่านแล้วก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ยื่นเรื่อง มีการโอนเงินเข้าบัญชีนะ หรือว่าจะรับผ่านหน่วยงานท้องถิ่นตามพื้นที่ให้บริการ เงิน สามพัน ไม่ได้ช่วยทุกอย่าง แต่มันก็ช่วยแบ่งเบาช่วงเวลาที่ครอบครัวลำบากได้จริง สมมุติว่าคนมีคุณยายอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และท่านเสียชีวิตเนี่ย ญาติก็ทำพิธีทางวัด ลูกหลานก็เอาใบมรณบัตร บัตรสวัสดิการของยายแล้วก็บัตรประชาชนตัวเองเนี่ย ไปยื่นที่อำเภอ ไม่กี่วันนะ เงินเข้าบัญชี สามพัน บาท ก็เอาไปเป็นค่าน้ำ ค่าธูป ค่าพวงหรีด ค่าอาหารเลี้ยงแขก คือก็ได้หลายอย่างเหมือนกัน ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยเลยนะ คือหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ามีสิทธิ์ หลายคนก็ลืมยื่นนะในเวลา หก เดือน หลายคนเอกสารไม่ครบ และหลายคนเนี่ยคิดว่าเงินนี้มันรับไม่ได้ เพราะว่าไม่มีบัตรสวัสดิการคนจน แต่จริงๆแล้วเนี่ยใครก็สามารถติดต่อรับได้นะ แค่ให้ผู้นำชุมชนเนี่ยรับรองเอกสารไว้ จำไว้นะ สิทธินี้เนี่ยมีไว้ให้ประชาชน อย่าทิ้งให้รัฐเนี่ยเอาคืนไปเด็ดขาด ถ้าในบ้านคุณเนี่ยมีผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็แชร์ข้อมูลนี้เนี่ยให้กับคนที่คุณรักได้รู้นะ เพราะว่าสิทธิ์แบบนี้ช่วยได้จริง ในวันที่คุณลำบากที่สุด